สวัสดีครับ ผมนายเสวตโชติ อินพับครับ โรงเรียน หกสิบเอ็ดทับสิบเก้า ครับ รหัสนักศึกษา หกหนึ่งสี่หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์หก นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอสอบป้องกันปริญญานิพนธ์นะครับ ชื่อเรื่องการประยุกต์ใช้แก๊สชีวมวลอัดถังสำหรับธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวขนาดเล็กนะครับ ผู้จัดทำปริญญานิพนธ์นะครับ ชื่อนายเสวตโชติ อินพับนะครับ ส่วนอาจารย์ผู้ช่วยจัดทำนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์บุญธงวสุรินะครับ ด้านความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะครับ พลังงานนะครับเป็นปัจจัยสำคัญนะครับในการดำรงชีวิตของมนุษย์ ซึ่งในปัจจุบันมีความต้องการที่เพิ่มสูงมากในทุกๆปีนะครับทำให้ต้องจัดหาแหล่งพลังงานเพิ่มขึ้นครับ เพื่อให้เพียงพอกับความต้องการครับ โดยในแต่ละปีนะครับ ประเทศไทยต้องใช้เงินจำนวนมากเลยนะครับ ในการจัดหาพลังงานนะครับ ส่วนใหญ่นำเข้าจากต่างประเทศครับทำให้ต้องสูญเสียเงินตราเป็นจำนวนมากนะครับ ออกนอกประเทศ และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงมากขึ้นนะครับ พลังงานก๊าซปิโตรเลียมเหลวหรือแก๊ส แอล พี จี นะครับ ถูกนำมาใช้มากมากเลยนะครับ ของภาคครัวเรือน มีมีเปอร์เซ็นต์ในการใช้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของประชากรสำหรับในการปรุงอาหารครับ กดด้านวัตถุประสงค์นะครับ หนึ่ง เพื่อสร้างต้นแบบแก๊สชีวมวลอัดถังนะครับ ที่เหมาะสมสำหรับธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวขนาดเล็กนะครับ สอง เพื่อศึกษาประสิทธิภาพและประสิทธิผลการใช้แก๊สชีวมวลนะครับ ในการอัดถังสำหรับธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวขนาดเล็กนะครับ สาม เพื่อผลิตนวัตกรรมด้านการสอนนะครับ และประเมินหาคุณภาพสื่อการสอนนะครับ ต่อพอด้านขอบเขตการวิจัยนะครับ หนึ่ง บรรจุแก๊สลงในถังขนาดไม่ต่ำกว่า สิบห้า ลิตรนะครับ ด้วยความดันไม่เกิน ยี่สิบเก้า ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับ หรือไม่เกิน สอง บาร์ครับ สอง ระบบสร้างความดันนะครับ เพื่อบรรจุแก๊สด้วยความดันบรรจุไม่เกิน ห้าสิบแปด ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับ สาม แก๊สบรรจุถังสามารถใช้ร่วมกับเตาแก๊ส แอล พี จี ได้นะครับ โดยการปรับแรงดันเอานะครับ สี่ แก๊สชีวมวลอัดถังที่สร้างขึ้น สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในใช้งานร่วมกับแก๊สหุงต้มนะครับ ในการประกอบธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวขนาดเล็กนะครับ ด้านประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ หนึ่ง ได้เตาเผาแก๊สชีวมวลจากเศษไม้ที่มีขนาดที่เหมาะสมนะครับสำหรับธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวขนาดเล็กครับ สอง เพื่อลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในการใช้แก๊สหุงต้ม แอล พี จี ครับ สาม ได้สื่อนวัตกรรมทางการไฟฟ้าสำหรับใช้เป็นสื่อการสอนในสถานศึกษาครับ แนวคิดทฤษฎีนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยพลังงานชีวมวลนะครับ เตาเผาชีวมวลจากเศษไม้นะครับ วิธีอัดแก๊สลงถังด้วยความดันต่ำนะครับ การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีพลังงานชีวมวลนะครับ ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการประยุกต์ใช้แก๊สชีวมวลนะครับ การสร้างสื่อการสอนนะครับ ด้านกรอบแนวคิดการวิจัยนะครับ ตัวแปรต้นนะครับ คือต้นแบบเครื่องอัดแก๊สชีวมวลนะครับ ตัวแปรตามนะครับ ประสิทธิภาพของเครื่องอัดแก๊สชีวมวลนะครับ และคุณภาพสื่อการสอนที่พัฒนาขึ้นนะครับ ตัดไป วิธีดำเนินการวิจัยนะครับ ออกแบบระบบอัดแก๊สชีวมวลอัดถังพร้อมใช้งานครับ จัดเตรียมอุปกรณ์ ลงมือสร้างระบบอัดแก๊สชีวมวลอัดถังพร้อมใช้งานนะครับ ทดสอบประสิทธิภาพระบบอัดแก๊สชีวมวลอัดถังที่พัฒนาขึ้นนะครับ สร้างสื่อนวัตกรรมการสอนด้านไฟฟ้านะครับ ทดสอบคุณภาพความเป็นสื่อการสอนนะครับ นำเสนอผลงานและสรุปผลการทดลองครับ นี่ก็จะเป็นการออกแบบและสร้างแก๊สชีวมวลก๊าซอัดถังนะครับ ในระดับห้องปฏิบัติการนะครับ นี่ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในห้องปฏิบัติการนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นผลการทดลองนะครับ นี่ก็จะเป็นกราฟผลการทดสอบความเป็นไปได้ในห้องปฏิบัติการนะครับผลการออกแบบและสร้างโครงสร้างเครื่องอัดแก๊สชีวมวลพร้อมใช้งานในภาคสนามนะครับ นี่ก็จะเป็นผลการออกแบบและสร้างระบบควบคุมต่างๆภายในตู้ควบคุมนะครับ นี่ก็คือหลักการทำงานของเครื่องอัดแก๊สชีวมวลที่ได้พัฒนาขึ้นนะครับ หนึ่ง เริ่มการทำงานนะครับ ต่อไปก็วัดอุณหภูมิตู้คอมเพรสเซอร์นะครับ คือเซ็นเซอร์ตัว ที หนึ่ง นะครับ ตัว ที สอง นะครับ ก็คืออากาศภายนอกครับ ตัว ที สาม ครับ ก็จะวัดภายในถังบรรจุแก๊สนะครับ ระบบเตือนและแสงนะครับ แล้วต่อไปนะครับ ก็จะเป็นระบบทำการอัดโดยการปรับด้วยชุดปรับและวัดแรงดันแก๊สนะครับ แล้วก็สิ้นสุดการทำงานครับ ด้านผลการทดสอบประสิทธิภาพต้นแบบเครื่องอัดแก๊สใช้งานจริงในภาคสนามครับ หนึ่ง ผลการทดสอบระบบเก็บแก๊สชีวมวลอัดถังที่ได้พัฒนาขึ้นในภาคสนามนะครับ สอง นะครับ ผลการทดสอบหาค่าความร้อนนะครับ สาม ครับ ผลการออกแบบและสร้างชุดถังแก๊สชีวมวลที่พัฒนาขึ้นสำหรับประยุกต์ใช้ในร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีขนาดเล็กนะครับ สี่ ครับ ผลการทดสอบถังแก๊สชีวมวลที่พัฒนาขึ้นสำหรับประยุกต์ใช้ในร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ห้า ครับ ผลการทดสอบการประยุกต์ใช้แก๊สชีวมวลอัดถังในร้านก๋วยเตี๋ยวครับ ตารางนะครับก็จะคือคือผลการทดสอบการประยุกต์ใช้แก๊สชีวมวลอัดถังครับในร้านก๋วยเตี๋ยวครับพอผลการออกแบบและสร้างสื่อจำลองระบบตรวจวัดกระแสและแรงดันไฟฟ้าพร้อมควบคุมโหลดไฟฟ้านะครับ ก็จะสั่งเริ่มต้นการทำงานนะครับ ปั๊มน้ำตู้ปลาเริ่มทำงานตามเวลานะครับ รีเลย์สั่งให้ปั๊มน้ำตู้ปลาหยุดครับ ก็จบการทำงานครับ ผมได้นำผลไปให้คณะกรรมการสามท่านตรวจสอบแล้วนะครับ นี่ก็คือผลการตรวจสอบค่าดัชนี ที่สอดคล้องเกี่ยวกับสื่อจำลองระบบควบคุมปั๊มลมนะครับ ด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์ครับ ด้านนี้ก็คือหน้าผลการประเมินความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญนะครับ ที่มีความเป็นสื่อการสอนนะครับ ผมได้นำผลไปให้คณะกรรมการทั้งห้าท่านได้ตรวจสอบแล้วนะครับ สรุปผลการวิจัยนะครับ หนึ่ง จากการออกแบบและการสร้างระบบเก็บแก๊สชีวมวลอัดถังนั้นนะครับ โดยมีรูปร่างเป็นทรงกลมครับ เส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ ความสูงนะครับ อยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับ ประกอบด้วยถังอัดแก๊สปิโตรเลียมเหลวนะครับ สำหรับบรรจุแก๊สชีวมวลนะครับ ตู้คอมเพรสเซอร์แอร์ ชุดปรับและวัดแรงดันแก๊ส หัวเติมแก๊ส เกจวัดความดันแก๊ส ข้อที่สี่นะครับ ผลทดสอบหาค่าความร้อนนะครับ พบว่าปริมาณชีวมวลที่บรรจุในถัง ห้าสิบ ลิตรนะครับ สามารถต้มน้ำลวกก๋วยเตี๋ยวได้ที่อุณหภูมิเฉลี่ย แปดสิบสามจุดสามสาม องศาเซลเซียสนะครับ และใช้เวลาในการต้มน้ำลวกก๋วยเตี๋ยวเฉลี่ยอยู่ที่ สาม ชั่วโมงนะครับ ข้อที่ห้านะครับ ผลการหาคุณภาพความเป็นสื่อการเรียนการสอนที่พัฒนาขึ้นนะครับ พบว่าคุณภาพความเป็นสื่อจำลองการควบคุมพัดลมจ่ายอากาศนะครับ แบบตั้งเวลาด้วยอิเล็กทรอนิกส์นะครับ โดยภาพรวมนะครับ มีความเหมาะสมอยู่ในระดับเห็นด้วยมากครับ ด้านอภิปรายผลนะครับ จากการวิจัยเรื่องการประยุกต์ใช้แก๊สชีวมวลอัดถังสำหรับธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวขนาดเล็กนะครับ ในครั้งนี้นะครับ มีการออกแบบและสร้างระบบการเก็บแก๊สชีวมวลอัดถังนะครับ มีรูปร่างเป็นทรงกลมนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบเอ็ด เซนติเมตร และสูง หกสิบเจ็ดจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับ ประกอบไปด้วยถังก๊าซปิโตรเลียมเหลวสำหรับบรรจุแก๊สชีวมวลนะครับ ตู้คอมเพรสเซอร์ ชุดปรับและวัดแรงดันแก๊สนะครับ หัวเติมแก๊ส เกจวัดและความดันแก๊สนะครับ ล้อที่ติดตั้งบริเวณฐาน และตู้ควบคุมกึ่งอัตโนมัตินะครับ ซึ่งมีความสอดคล้องกับงานวิจัยของกินปทุมปัญญาปิงนะครับ และคณะได้ทำการศึกษาหาปริมาณการอัดและเก็บก๊าซชีวภาพ และหาค่าความร้อนที่ได้จากก๊าซชีวภาพในถังบรรจุก๊าซที่มีความดัน สี่ บาร์ ผลการศึกษาพบว่าถังที่มีขนาด หก กิโลกรัมนะครับ มีปริมาณการอัดและเก็บก๊าซสูงสูงที่สุด อยู่ที่ สิบสองจุดศูนย์เจ็ด ลิตรต่อนาทีนะครับ มีค่าของปริมาณการอัดและเก็บก๊าซสูงที่สุด คิดเป็นร้อยละ หกสิบสี่จุดยี่สิบเอ็ด ของถัง ที่มีขนาด สิบห้าจุดแปด กิโลกรัมนะครับ และมีค่าความร้อนสูงและต่ำของก๊าซชีวภาพนะครับ สามหมื่นสาม สามร้อยสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ และ สอง หมื่น เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบสองจุดสองสอง กิโลจูลนะครับ ต่อกิโลกรัม ตามลำดับ นอกจากนี้ยังสอดคล้องกับงานวิจัยของไมซิเออร์นะครับ การสร้างแบบจำลองและการตรวจสอบการบีบอัดเพื่อจัดเก็บก๊าซชีวภาพดิบนะครับ ผลการวิจัยพบว่า สำหรับความดันการเก็บรักษานะครับ ยี่สิบ เมกะ ปาสคาล และอุณหภูมิ สามร้อยสิบเก้าจุดเก้า องศาเซลเซียสนะครับ สามารถบีบอัด ได้ก๊าซ สี่จุดแปดเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แสดงให้เห็นว่า ก๊าซชีวภาพดิบส่งตรงจากบ่อหมัก สามารถบีบอัดและเก็บไว้ในกระบอกสูบคอมโพสิตได้สำเร็จ ภายใต้แรงดันสูงสุด ยี่สิบ เมกะปาสคาลนะครับ และการทำงานของระบบ เก็บแก๊สชีวมวลอัดถังครับ ที่พัฒนาขึ้นโดยสามารถทำงานได้ตามขอบเขต การวิจัยที่กำหนดไว้ จึงส่งผลให้การทำงานออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพที่ดีครับ โดยมีความสอดคล้องกับงานวิจัยของ วิสาขาภูจินดาและสิริสุดา นูทิพทองครับ ได้ศึกษาการใช้พลังงานชีวมวลเพื่อผลิตพลังงานความร้อนในระดับครัวเรือนและระดับชุมชนนะครับ และประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมและผลตอบแทนจากการลงทุน และพงศถิตซ่อนภักดีและคณะนะครับ ได้ศึกษาประสิทธิภาพทางความร้อนของเตาชีวมวลแบบป้อนเชื้อเพลิงต่อเนื่อง ที่มีขนาดความสูง เจ็ดสิบ เซนติเมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง สี่สิบ เซนติเมตร และปริมาณห้องเผาไหม้ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่เก้า ลูกบาศก์เมตร หรือ สี่สิบเก้า ลิตรนะครับ การเผาไหม้ใช้เทคนิคการกำจัดอากาศ ผลการศึกษาพบว่า ชีวมวลแบบป้อนเชื้อเพลิงต่อเนื่องมีประสิทธิภาพทางความร้อนสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ขนาดซังข้าวโพด หนึ่งจุดห้า นิ้ว และอัตราอากาศเชื้อต่อเชื้อเพลิง อยู่ที่ สามจุดสามเอ็ด กิโลกรัม อากาศต่อกิโลกรัม ต่อเชื้อเพลิง และ อัตราส่วน เท่ากับ ศูนย์จุดหกสามเจ็ด เตาชีวมวลแบบต่อเนื่อง ให้ประสิทธิภาพทางความร้อนสูงกว่าการเผาไหม้ตรงและผลิตพลังงานความร้อนได้สูงสุดเฉลี่ย ห้าจุดห้าสี่ กิโลวัตต์ อุณหภูมิโซนเผาไหม้และโซนรีดักชันสูงสุดของเตาเฉลี่ยสูงสุด แปดร้อยห้าสิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียส และ แปดร้อยสี่สิบหกจุดสี่ องศาเซลเซียส ตามลำดับ และระยะเวลาในการต้มน้ำที่ดีที่สุดอยู่ที่ สิบห้า นาทีครับ
ข้อเสนอแนะครับ หนึ่ง ควรมีการพัฒนาต่อยอดระบบเก็บแก๊สชีวมวลอัดถังให้มีรูปร่างลักษณะที่เหมาะสมกับการใช้งานในธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีขนาดเล็กนะครับ สอง ควรออกแบบและสร้างระบบควบคุมให้ง่ายต่อการใช้งานขึ้นภายในธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีขนาดเล็กนะครับ ผมขอจบการนำเสนอปริญญานิพนธ์ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ